สนับสนุนโดย Toyota Bus ทุกบริการกด หนึ่งสองหกแปด โชว์รูมคุณภาพมาตรฐานบริการ สำนักข่าวซินหัวจากประเทศจีนรายงานว่าทีมวิจัยของจีนใช้เทคโนโลยีการตัดต่อยีนปรับปรุงความต้านทานโรคราสนิมลาย ในข้าวสาลีซึ่งเป็นโรคเชื้อราแพร่ทางอากาศที่ถูกจัดเป็นมะเร็งสำหรับพืชชนิดนี้ ทีมวิจัยนำโดยศาสตราจารย์หวังเสี่ยวเจียจากมหาวิทยาลัยเกษตรกรรมและป่าไม้ซีเป่ยทำการศึกษาระยะเวลา สิบแปด ปีและพบยีนในข้าวสาลี ซึ่งมีความต้านทานต่อโรคราสนิมลายเพิ่มจากระดับอ่อนแออย่างมากเป็นระดับที่มีความต้านทานปานกลางหรือสูงและสามารถให้ผลผลิตใกล้เคียงเต็มที่โดยไม่แตกต่างอย่างมีนัยสำคัญ พันธุ์ข้าวสาลีปลูกที่มีการปรับปรุงยีนนี้ยังคงลักษณะทางการเกษตรของพันธุ์ดั้งเดิมไว้บ่งชี้ว่ามีศักยภาพที่ดีสำหรับนำไปประยุกต์ใช้ในอนาคต หลังจากนี้ทีมวิจัยจะทำงานเกี่ยวกับความต้านทานที่มีลักษณะสัมพันธ์กันต่อการเกิดโรคราสนิมลายโรคราแป้ง และจิบเบอเรลิก ผ่านการแก้ไขยีนในข้าวสาลี ความคืบหน้าครั้งนี้เป็นก้าวสำคัญในความพยายามที่จะบรรลุการพัฒนาเกษตรที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมและมีคุณภาพสูงตลอดจนรับประกันความมั่นคงทางอาหาร